ผมไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางอะไรพวกนี้เลย จนกระทั่งผมได้มาเจอกับตัวเอง บนทางเท้าเส้นนั้น ทางเท้าอาถรรพ์ที่ใครๆ เขาก็เล่ากัน เรื่องมันเริ่มจากคืนหนึ่ง ฝนตกหนักมาก หนักจนมองอะไรแทบไม่เห็น ผมเลิกงานดึกและต้องเดินกลับบ้านคนเดียว ปกติผมจะนั่งรถเมล์ แต่คืนนั้นรถหมด ผมเลยตัดสินใจเดินลัดเลาะไปตามทางเท้าที่เชื่อมระหว่างซอย มันเป็นทางเท้าเก่าๆ ปูด้วยอิฐบล็อก มีตะไคร่ขึ้นเขียวครึ้มตลอดทาง ผมก้มหน้าก้มตาเดิน เลี่ยงแอ่งน้ำขังที่ผุดขึ้นมาเต็มไปหมด จู่ๆ ผมก็รู้สึกเหมือนมีใครเดินตามหลัง ผมหันไปมองก็ไม่เห็นใคร อาจจะเป็นแค่ความรู้สึกไปเอง ผมคิดในใจ แต่หลังจากนั้นไม่นาน ความรู้สึกนั้นมันชัดเจนขึ้น ผมได้ยินเสียง เสียงรองเท้ากระทบกับพื้นอิฐบล็อก เป็นจังหวะสม่ำเสมอ ตามหลังผมมาติดๆ ผมพยายามเร่งฝีเท้า แต่เสียงนั้นก็ยังตามมา ผมตัดสินใจหยุดและหันกลับไปมองอีกครั้ง คราวนี้ผมเห็นเงาดำตะคุ่มๆ ยืนอยู่ห่างจากผมไม่กี่เมตร ในความมืดสลัวใต้แสงไฟถนนที่สั่นระริก ผมมองไม่เห็นใบหน้า แต่สัมผัสได้ถึงสายตาที่จ้องมองมา ผมแข็งทื่อไปทั้งตัว ทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ยืนจ้องเงาดำนั้นด้วยความหวาดกลัว ทันใดนั้นเอง ฟ้าก็ผ่าลงมา แสงสว่างวาบทำให้ผมเห็นเงาดำนั้นชัดเจนขึ้น มันเป็นรูปร่างของผู้หญิง สวมชุดยาวสีดำ ผมยาวรุงรังปกคลุมใบหน้า วินาทีนั้นผมแทบจะกรีดร้องออกมา ผมไม่เคยกลัวอะไรขนาดนี้มาก่อน ผมรีบหันหลังวิ่งสุดชีวิต วิ่งโดยไม่คิดอะไรทั้งสิ้น วิ่งหนีจากทางเท้าอาถรรพ์เส้นนั้น หลังจากวันนั้นผมไม่กล้าเดินผ่านทางเท้าเส้นนั้นอีกเลย โดยเฉพาะตอนฝนตกหนัก ผมได้ยินมาว่าทางเท้าเส้นนั้นเคยมีผู้หญิงคนหนึ่งถูกฆาตกรรมเมื่อหลายสิบปีก่อน และวิญญาณของเธอก็ยังคงวนเวียนอยู่ตรงนั้น รอคอยใครบางคนหรืออะไรบางอย่าง และผมก็เชื่อว่าผมคงจะไม่กล้าเดินผ่านมันไปอีกแล้ว